น่ารักอ่ะเขาตามข่าวตามทุกสถานการณ์ความเคลื่อนไหวจริงๆคนนี้ แชมป์ชนาธิปล่าสุดน่ารักรีสตอรี่ดูข่าวที่แซมมี่สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวความรักด้วยแหละ น่ารักที่สุดค่ะ และกับบทสัมภาษณ์ดังกล่าวของแซมมี่เผยว่า เรื่องราวความรักในครั้งนี้ที่ถูกหนุ่มแชมป์ชนาธิปตามจีบว่า ก็ดีนะคะ มีคนรอบข้างที่ดีเป็นแฟนหรือเปล่าตอนนี้ ก็ต้องรอดูความพยายามของเขาอยู่ ก็ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่ปล่อยไปตามธรรมชาติ เราคบกันมาปีกว่าแล้ว เริ่มจากการเป็นเพื่อน แต่มันคงมาจากความสวยของเราด้วย และก็มีหัวเราะ แต่พอเขาชมเราออกสื่อให้สัมภาษณ์เขาก็ส่งมาให้เราดู แล้วก็เอ็นดูกับคำตอบ แต่ถ้าถามว่าเขาตรงสเปคไหม เราก็ไม่มีสเปคค่ะ แต่ถ้าถามว่าถ้าไลฟ์สไตล์ตรงกันไหมก็ตรงค่ะ ถามว่าพร้อมเป็นแฟนเมื่อไหร่ เดี๋ยวรอรอบหน้าว่ากัน หมอดูต๊อกแต๊กฝ่าดวง ถ้าคบกันเกินปีหน้าปังแน่เหรอ ก็ต้องรอดูว่าเขาจะมาขอเราเป็นแฟนเมื่อไหร่ ให้เขาพูดออกมาเลยค่ะ นานๆจะมีมาให้ขออวดหน่อย และก็ทิ้งท้าย นักข่าวมีแซวออกไปว่าอยากเป็นสมาชิกในครอบครัวเขาไหม แซมมี่มีตอบกลับแบบหยอกๆว่า กี่กะรัตดีคะ
คนคนนี้ใช่สำหรับเราไหม
ยากอีกแล้ว
เอ้ย
ความน่าจะเป็น
ณตอนนี้นะความน่าจะเป็น
เออ
มีความเป็นไปได้
โอ้
ก็กำลัง loading อยู่ใกล้จะเต็มแล้ว
แกก็มีใจเขาแหละ
ช่วง 2 อาทิตย์เนี่ย
เออเธอก็ไม่ธรรมดา
ก็คือเป็นสัญญาณบอกแล้วใช่ไหม
อะไรนะคะ
ช่วง moment 2อาทิตย์ที่ผ่านมามันก็เป็นสัญญาณบอกแล้วทั้งเป็นรูปกลุ่มและรูปคู่ที่เป็นคลิปอวยพรนู่นนี่นั่นเนี่ย
เออ
มันไม่มีทางปฏิเสธได้แล้ว
โอ้ย
แสดงว่าน้ำหยดลงหินหินเริ่มจะอ่อนและใจอ่อนแล้ว
ก่อนแล้วแหละ
กร่อน
ก่อน
ก่อนแล้วแหละ
ก็รู้ตั้งแต่แรกๆแล้วแหละ เอาง่ายๆคือวงโคจรไม่น่าจะโคจรเข้ามาอยู่ในรอบชีวิตเราได้อะแต่อยู่ดีมีคนนี้โผล่มา ความสวยของเราความสวยของ